สวัสดีครับ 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 วันนี้ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเหรียญหลักยอดนิยมนะครับ วันนี้ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ มีพระเหรียญหลักยอดนิยมครับ เป็นเหรียญดวงดีนะครับ เหรียญดวงดีนะครับ เหรียญดวงดีปลุกเสกเก้าวาระนะครับ เหรียญดวงดีหลวงปู่มหาศิลานะครับ พร้อมซีลเดิมนะครับนี่ครับ เหรียญดวงดีนะครับ ไหว้ครูหกเจ็ดนะครับ หลวงปู่มหาศิลาครับนี่ครับ มีหลายเนื้อนะครับ วันนี้มีหลายเนื้อเลยมานำมาเสนอนะครับ จะเป็นเหรียญหลักยอดนิยมหลักยอดนิยมของหลวงปู่มหาศิลานะครับณตอนนี้นะครับ เหรียญหลักยอดนิยมนะครับนี่ครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงชุบทอง ยี่สิบสี่ เค นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ปลุกเสกเก้าวาระนะครับปลุกเสกเก้าวาระนะครับ เนื้อทองแดงชุบทอง ยี่สิบสี่ เค จะจัดสร้างเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ อยู่ในซีลเดิมนะครับ นี่อยู่ในซีลเดิมนะครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ สวยเดิมเลย สวยเดิมนอนกล่องแบบนี้เลยนะครับ สวยเดิมนอนกล่องแบบนี้นะครับ พิธีปลุกเสกนะครับ เหรียญดวงดีนะครับ เป็นเหรียญรุ่นก็เป็นมงคลกับชีวิตนะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ รวมทั้งเกจิอาจารย์ปลุกเสกพิธีใหญ่หกวาระใหญ่นะครับ หกวาระใหญ่นะครับ ปลุกเสกวาระแรกนะครับ ปลุกเสกที่อุทยานหลวงปู่ทวดนะครับ วาระที่สองครับ ปลุกเสกที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลานะครับ ที่สามนะครับ ศาลหลักเมืองนะครับ ศาลหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ สี่นะครับ กลางสะดือทะเลนะครับ ห้านะครับ โถงพิธีวัดมังคลา มัดมังคลาวาดเล่งเหน่งยี่นะครับ เยาวราชนะครับ หกนะครับ พิธีเสาห้าไหว้ครูปีหกเจ็ดนะครับ อีกสามวาระพิเศษนะครับ เจ็ดโบสถ์วัดสุทัศน์วรารามนะครับ วิปัสสนานะครับ แปดวัดนาคปกภาษีเจริญนะครับ เก้าวัดคอหงหาดใหญ่นะครับ มวลสารดีเหรียญดีนะครับ นอกจากพุทธพุทธคุณแล้วดวงดียันดวงด้านหลังนะครับ บอกถึงดวงดีซึ่งมีโชคลาภไม่หยุดนะครับ ฐานะการเงินดีมีคนรักใคร่นะครับ มีเมตตา เหรียญดวงดีสมชื่อนะครับ มหาอำนาจมีบารมีเสริม ดวงชะตา ชะตาดีนะครับ ดวงดีนะครับ โชคลาภการงานเจริญรุ่งเรือง และก็คาดแคล้วปลอดภัยนะครับนี่ครับ ในในข้อมูลนะครับ เขียนว่าแบบนั้นนะครับ เหรียญดวงดีอันนี้ครับเป็นเหรียญทองแดงครับชุบทอง ยี่สิบสี่ เค นะครับ เหรียญดวงดีเหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงนะครับ นี่ครับคมกริบเลยครับ เป็นเหรียญทองแดงยุบชุบทอง ยี่สิบสี่ เค นะครับ ชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ครับ จะจัดสร้างเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ เหรียญนี้หมายเลข สองหนึ่งสี่หนึ่งนะครับสองหนึ่งสี่หนึ่ง ก็สวยนะครับสวยนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเหรียญนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับเนื้อทองแดงชุบทอง ยี่สิบสี่ เค ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ เนื้อทองแดงชุบทอง ยี่สิบสี่ เค หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ สวยเดิมเลย ฝากกดติดตามร้านพระเครื่องดวงดีด้วยนะครับฝากกดติดตามร้านพระเครื่องดวงดีด้วยนะครับ เผื่อดวงดีได้ลงคลิปใหม่ๆและจะได้ติดตามกันไปนะครับดวงดีลงคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ติดตามกันไปนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับยินดีรับประกันพระแท้นะครับรับประกันพระแท้พระแท้ที่ซื้อจากร้านดวงดีออกไปนะครับ ประกันพระแท้ทุกองค์นะครับประกันพระแท้ทุกองค์ครับที่ซื้อออกไปจากทางร้านเรานะครับ ให้พี่ๆสบายใจได้นะครับพระแท้นะครับ บางทีมีบางคอมเมนต์มาคอมเมนต์มาว่า พระแท้ต้องประกันเขาและถ้าเก๊ต้องคืนเงินในกรณีอย่างนี้ผมอธิบายง่ายสั้นๆเลยนะครับก็คือเราประกันพระแท้นะครับและพระเนี่ยเป็นพระแท้แบบสากลนะครับ ผมทำงานแบบมืออาชีพครับผมเล่นหาพระเครื่องมาสิบสี่ปีครับทำงานแบบมืออาชีพครับก็ไม่ได้หวังกำไรอะไรเยอะแยะนะครับไม่ได้หวังกำไรเยอะแยะแค่เลี้ยงชีพ เลี้ยงครอบครัวไปได้นะครับ ขอให้พี่เชื่อมั่นนะครับผมทำงานแบบมืออาชีพนะครับผมทำงานแบบมืออาชีพครับ ทำงานแบบมืออาชีพหมายความว่าผม สามารถแยกแยะพระเก๊พระแท้ได้ได้ได้นะครับแล้วก็ สบายใจได้นะครับที่ซื้อไปจากผมนะครับว่าพี่พี่จะได้พระพระแท้นะครับพระแท้แล้วแท้แบบสากลนะครับไม่ได้แท้เป็นบางกลุ่มนะครับพระแท้และแท้แบบสากลนะครับสากลนิยมครับหลักการดูพระแท้ต้องเรียนรู้นะครับหลักการดูพระแท้ก็บางทีพูด สั้นๆเนี่ยก็จะ ไม่ค่อยเข้าใจนะครับหลักการการการดูพระแท้หรือการเลือกซื้อพระแท้เนี่ย ดูดูง่ายๆครับพระเหรียญนะครับพระเกิดจากการปั๊มนะครับพระเหรียญต้องต้องตึงแบบนี้ครับตึงแบบนี้เห็นไหมครับ โลรอยตึงแบบนี้ครับตึงทั้งเหรียญนะครับนี่ครับ หลักกรรมวิธีที่ดูของผมครับพระเหรียญจะต้องตึงแบบนี้ครับตึงคมชัดลึกนะครับ นี่ครับตึงนะครับผิวตึงคมชัดลึกนะครับพระเหรียญพระแท้นะครับ แท้วันนี้และก็แท้วันหน้าเลยครับไม่ได้แท้วันเดียวนะครับและไม่ได้แท้จากผมนะครับแท้จากหลายๆตานะครับซื้อผมไปสบายใจได้นะครับผมประกันพระแท้นะครับ พี่ได้พระแท้แน่นอนนะครับ พี่ได้พระแท้พระแท้แน่นอนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับนี่ครับร้านดวงดีพระเครื่องนะครับศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับร้านดวงดีพระเครื่องนะครับนี่ครับนี่เหรียญดวงดีนะครับเนื้อทองแดงชุบทอง ยี่สิบสี่ เค นะครับกล่องแดงแบบนี้นะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ผมแบ่งปันราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับนี่ครับพระแท้นอนกล่องเลย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจมูกดีด้วยนะครับ จมูกก็ดีนะครับพระคัดสวยมาเลยนะครับผมต้องบอกว่าพระคัดสวยมาครับผมชอบพระเล่นพระสวยนะครับผมต้องบอกบอกพี่ๆก่อนว่าตัวผมเองผมชอบเล่นพระสวยครับนี่ครับแล้วผมก็ซื้อหาแต่พระสวยมาครับ ซึ่งพระไม่สวยเนี่ยก็ซื้อนะครับถ้าซื้อมาใช้พุทธคุณเงี้ยราคาไม่แพงผมก็ซื้อนะครับแต่ถ้าพระสวยก็ออกแรงหน่อยครับพระสวยก็ ออกแรงหน่อยครับผมก็สู้ราคาครับสู้ราคาครับเก็บพระสวยเก็บพระแท้เนี่ย เราได้เปรียบนะครับเราได้เปรียบนะครับนี่ครับ ตึงแบบนี้เลยครับพระเหรียญเหรียญแท้ต้องตึงแบบนี้เลยนะครับนี่ครับ สบายใจได้นะครับแท้สากลนะครับแท้สากลไม่ใช่แท้ผมคนเดียวนะครับ แท้สากลเลยนะครับต้องบอกว่าแท้สากลนะครับ ทำงานแบบมืออาชีพนะครับผมทำงานแบบมืออาชีพครับสบายใจได้นะครับ แท้สากลนะครับไม่ได้แท้ผมคนเดียวนะครับมีปัญหาปรึกษาผมได้นะครับมีปัญหาเรื่องพระปรึกษาผมได้นะครับ ซื้อพระผมไปไม่สบายใจก็ปรึกษาผมได้นะครับผมมีวิธีแก้ไขนะครับมีวิธีแก้ไขให้นะครับ ผมมีวิธีแก้ไขนะครับเอาไปเลยเป็นรายการต่อไปเลยนะครับเป็น เหรียญเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะเนื้อนวะนะครับ เอารายการต่อไปเป็นเนื้ออะไรดี เอาดีดีกว่าเนื้อฝาบาทลงยาแดงครับนี่เนื้อฝาบาทครับ จะสร้างเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า องค์ครับนี่ครับ ซีลเดิมเลย กล่องสีขาวแบบนี้นะครับ เนื้อฝาบาทนะครับลงยาแดงครับนี่ครับ เนื้อฝาบาทลงยาแดงครับ เห็นไหมครับเนื้อฝาบาทลงยาแดงสวยเดิมเลยซีลเดิมเลยไม่ได้แกะซีลนะครับ เนื้อฝาบาทลงยาแดงไม่ได้แกะซีลครับจะสร้างเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับเหรียญดวงดีนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับเหรียญดวงดีหลวงปู่มหาศิลานะครับออกวัดพระธาตุเมืองหินนะครับอันนี้ เนื้อฝาบาทลงยาแดงจะสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า องค์ นี่ครับ สวยเดิมเลย เอแยกเกแยกแท้ยังไงก็ดูนะครับดูนะครับดูตึงนะครับตึงแบบนี้นะครับซึ่งเก๊ตอนเนี้ย ทำออกมาค่อนข้างห่างนะครับ สำหรับในตัวผมในในในมุมมองผมนะครับว่าเก๊ออกมาทำมาค่อนข้างห่างนะครับ ค่อนข้างที่จะห่างเยอะนะครับนี่ครับแล้วเราเราก็เลยสามารถแยกแยะเก๊แท้ได้นะครับ ผมก็เป็นนักสะสมคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงการพระมาสิบสี่ปีนะครับผมก็เป็นนักสะสมคนหนึ่งนะครับทั้งซื้อและขายและก็สะสมนะครับ ทั้งซื้อและขายและก็สะสมนะครับ ผมทั้งซื้อและขายและก็สะสมนะครับ ให้พี่ๆมั่นใจมั่นใจร้านเราได้นะครับมั่นใจร้านดวงดีได้นะครับร้านดวงดีไม่ทำให้ผิดหวังครับไม่หวังไม่ไม่หวังกำไรเล็กๆน้อยๆที่จะมา หลอกท่านแหละครับเรา ขายกันด้วยใจครับ ทำงานแบบมืออาชีพครับขายกันด้วยใจครับซื้อขายแบบใจครับ ด้วยใจครับทำงานแบบมืออาชีพครับไม่หลอกลวงกันนะครับ นี่คือข้อปฏิบัติของร้านผมนะครับก็คือซื้อขายกันด้วยใจนะครับ ไม่หลอกลวงครับแท้คือแท้เลยครับเก๊คือเก๊เลยนะครับ ผมนำพระแท้มาแบ่งปันพวกพี่ๆนะครับแล้วก็พี่ๆซื้อไปก็สบายใจได้นะครับไม่ได้แท้ผมคนเดียวครับ แท้ทุกสายตาครับผมต้องบอกว่าพระแท้ทุกสายตาครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เหรียญฝาบาท เหรียญเนื้อฝาบาทลงยาแดงครับเหรียญดวงดีนะครับหลวงปู่มหาศิลาครับนี่ครับ ผมสงวนราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ผมมีแบ่งอยู่สี่เหรียญนะครับเหรียญมีแบ่งห้าเหรียญนะครับสงวนราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ นี่ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ สวยเลย สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสงวนราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ และมีแกะซีแล้วมีองค์ครับนี่ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ แท้ทุกเหรียญแท้ทุกสายตา เนี่ยครับ เห็นไหมครับผิวพรรณตึงครับเจ็ดหกสามครับเหรียญนี้เจ็ดหกสามครับ อืม เหรียญนี้แกะซีลออกมาแล้วแต่ก็สภาพก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สภาพก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่งแกะซีลไปถ่ายรูปพอดีช่างรูปเขาไม่ข้าง ช่างเขาไม่รู้ว่าเราไม่ให้แกะ ไปไปถ่ายสตูมาครับเนี่ยครับ แท้ทุกสายตานะครับต้องบอกว่าแท้ทุกสายตาครับดูนะครับนี่ครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับพี่ เห็นการตอกโคนไหมครับดูเส้นกระแสครับเห็นไหมครับ ตึงเป๊ะนะครับเนื้อตึงเป๊ะต้องบอกว่าตึงเป๊ะนะครับ แท้ทุกสายตา สบายใจได้นะครับ เหรียญฝาบาทลงยาแดงนะครับจะสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ เนื้อฝาบาทลงยาแดงครับจะสร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับเหรียญดวงดีนะครับนี่ครับหน้ากล่องเป็นแบบนี้ครับเหรียญดวงดีนะครับไหว้ครูปีหกเจ็ดนะครับ ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผมมีแบ่งปันอยู่ห้าเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้ผมมีแบ่งปันอยู่ห้าเหรียญนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับนี่ครับมีห้าเหรียญนะครับนี่นี่ห้าเหรียญนะครับ มีห้าเหรียญนะครับ มีเลือกเลขหลายเลือกหลายหลายเลขนะครับมีหลายเลขนะครับเนี่ย เหรียญดวงดีเลยสวยเดิมเลย สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพัน บาทครับเอาที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับรับประกันพระแท้อยู่ในเงื่อนไขนะครับประกันพระแท้นะครับ ข้อหนึ่งคือรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ ประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ แท้ทุกสำนักแท้ทุกสายตานะครับต้องบอกก่อนว่าแท้ทุกสำนักนะครับแท้ทุกสายตานะครับ แท้ทุกสายตานะครับแท้ทุกสำนักนะครับ แท้แบบสากลนิยมเลยประมาณนี้เลยนะครับสากลนิยมเลยนะครับไม่ได้แท้ผมคนเดียวนะครับ เงินพี่แท้พระพี่แท้แน่นอนครับสบายใจได้ครับ ผมดูแลให้ครับเงินพี่แท้พระพี่แท้แน่นอนครับสบายใจครับ ผมดูแลให้ครับนี่ครับสวยเดิมเลย องค์นี้หมายเลข สามหกสามนะครับ องค์นี้แกะซีลแล้วสามหกสามครับราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ราคา สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับนี่ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เนื้อฝาแดง เนื้อ ทองแดง เนื้อทองฝาบาทลงยาแดง ขออภัยนะครับ เนื้อทองฝาบาทลงยาแดง ปลุกเสกทั้งหมด หกวาระใหญ่นะครับ สามวาระเล็กนะครับ สามวาระพิเศษนะครับ ปลุกเสกทั้งหมด หกวาระใหญ่นะครับ สามวาระพิเศษนะครับ ณ อุทยานหลวงปู่ทวดนะครับ วาระที่หนึ่งนะครับ วาระที่หนึ่งณ อุทยานหลวงปู่ทวด วาระที่สองนะครับ เสกณอุทยานหลวงปู่มหาศิลานะครับ วาระที่สามนะครับ วาระที่สามศาลหลักเมืองนครราชสีมานะครับ วาระที่สี่นะครับ เสกกลางสะดือทะเลนะครับ วาระที่ห้านะครับ โถงพิเศษวัดมังวังวัดมังกร มังกร หรือวัดเล่งเหน่งยี่นะครับเยาวราชนะครับ ปลุกเสกครั้งที่หกนะครับ ปลุกเสกเสาห้านะครับ พิธีเสาห้าไหว้ครูปีหกเจ็ดนะครับ อีกสามวาระพิเศษนะครับ วัดโบสถ์ โบสถ์วัดสุทัศน์นะครับ โบสถ์วัดสุระโบสถ์วัดสุทัศน์วิปัสสนานะครับ ปลุกเสกครั้งที่แปดนะครับ วัดนาคปกภาษีเจริญนะครับ ปลุกเสกครั้งที่แปดนะครับ ปลุกเสกครั้งที่เก้าครับ วัด วัดคอหลงหาดใหญ่นะครับ ชื่อนี้ชื่อดีนะครับ เหรียญนี้ชื่อดีนะครับ แล้วก็ มียันดวงด้านหลังนะครับ ยันดวงด้านหลังนะครับ บอกถึงดวงดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ อย่ามองข้ามนะครับ เหรียญรุ่นนี้น่าสะสมนะครับ ราคาก็แรงนะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ณ ปัจจุบันราคาขึ้นทุกวันนะครับ บอกได้เลยนักสะสมไม่ควรพลาดนะครับ เหรียญออกแบบมาได้สวยงามนะครับ แล้วก็ ปลุกเสกพิธีดีมากครับ ปลุกเสกพิธีดีมากเลยครับนี่ครับ ปลุกเสกพิธีดีมาก พิธียอดเยี่ยมมากครับ พิธีใหญ่ครับ ประมาณนี้นะครับ และเหรียญเป็นชื่อดีนะครับ เป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านนะครับ ตัวตัวที่ตัวท่านที่ได้ครอบครองเหรียญนี้นะครับ เป็นสิริมงคลนะครับ ผม ได้นำมาแบ่งปันนะครับ ได้นำมาแบ่งปันนะครับนำมาแบ่งปันนะครับนำมาแบ่งปันแล้วก็ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ ผมนำมาแบ่งปันแล้วก็ยินดีประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับ ดูแลให้นะครับ ดูแลให้ตลอดชีพครับ ดูแลให้ตลอดชีพ เบื่อก็เอามาขายคืนได้นะครับ เบื่อก็มาขายคืนได้นะครับ ยินดีซื้อซื้อตามราคาในท้องตลาดขนาดนั้นนะครับ ผมยินดีเช่าคืนนะครับ ตามท้องท้องตลาด ราคาตามท้องตลาดณขนาดนั้นนะครับ นี่ครับ ดูแลให้ครับ สบายใจได้ครับ เบื่อซื้อคืนนะครับ ดูแลให้ครับ เบื่อซื้อคืนนะครับ นี่ครับ ถ้าผ้าราคาขึ้นผมก็จะซื้อราคาขึ้นนะครับ ผ้าค่าราคาลงเราก็จะซื้อได้ตามในราคาตามท้องตลาดณขนาดนะครับ จะไม่ปัดความรับผิดชอบนะครับ สบายใจได้นะครับ ผมดูแลให้นะครับ ร้านดวงดีดูแลนะครับนี่ครับ สวยเดิมเลย ประกันพระแท้ ใครชอบพระแท้นะครับ ใครชอบพระแท้พระสวยนะครับ หันมาทางเรานะครับ ร้านดวงดีนะครับ หันมาทางผมนะครับ ร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ หรือร้านดวงดีพระเครื่องนะครับ ดูแลให้นะครับ ดูแลให้นะครับ มีบริการหลังการขายนะครับ ผมมีบริการหลังการขายนะครับ แล้วก็มาต่อไปเลยนะครับ มาที่เนื้อ นวะนะครับ เนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนี่ครับเลี่ยมกรอบ เนื้อนวะเลยอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะจัดสร้าง เนื้อนวะจักรวาลจัดสร้าง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับนี่ครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะอันนี้เหรียญนี้จริงๆนะแฟนจะให้ซื้อให้มาห้อยนะครับ ผมก็เกรงใจแฟนก็ซื้อมาแพง ก็อยากจะขายออกหวังกำไรครับ นี่เหรียญนี้จริงๆแฟนซื้อมาให้ครับแต่เราก็ขายออกได้แหละครับ เหรียญเนื้อนวะนะครับจะสร้าง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผมผมสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เหรียญนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับนี่ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แบบไปแบบนี้เลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับประกันแท้ตลอดชีพนะครับนี่ครับ เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ พระแท้พระสวยต้องตึงเป๊ะอย่างนี้เลยนะครับ พระแท้พระสวยต้องตึงเป๊ะแบบนี้นะครับพระสวยนะครับ พระแท้พระสวยนะครับนี่ครับ พระแท้พระสวยนะครับนึกถึงเรานะครับดวงดีนะครับร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ นี่ครับพระแท้พระสวยนึกถึงเรานะครับ ยินดีแบ่งปันพระเครื่องนะครับพระยินดีแบ่งปันพระเครื่องพระแท้พระสวยนะครับ ประกันพระแท้และพระสวยนะครับนี่ครับ เหรียญเนื้อนวะนะครับเหรียญเนื้อนวะนะครับจะสร้าง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับนี่ครับหลวงปู่มหาศิลานะครับ เหรียญดวงดีรุ่นหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ครับ อันนี้ไม่ใช่กรอบทองนะครับอันนี้เป็นกรอบเขาเรียกกรอบ กรอบอะไรไม่รู้อ่ะเป็นกรอบเหมือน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 กรอบเครื่องอ่ะ ที่เขาทำมาเขาแกะลายมาสวยครับ ซื้อกรอบตั้งหากมา หนึ่งพัน บาทนะครับตอนนี้ใส่แล้วสวยดีนะครับ ใส่แล้วสวยดี สนนราคาอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับใครสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะก็หมายเลข หนึ่งเจ็ดหกสามครับเนื้อนวะหนึ่งเจ็ดหกสามนะครับ เนื้อนวะหนึ่งเจ็ดหกสาม เนื้อนวะนะครับเนี่ยครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ โอเคนะครับผมข้ามไปรายการอื่นนะครับ ก็รายการสุดท้ายนะครับก็รายการสุดท้ายก็จะเป็น เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินนะครับอันนี้ top สิบ เนื้อนวะโลหะหน้ากากเงินนะครับอยู่ในซีนเดิมนะครับเนื้อเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับหน้ากากเงินนะครับ top สิบจะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับอยู่ซีนเดิมเลย ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งสองแปดห้าครับราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงิน จัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับจัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์เนื้อนวะหน้ากากเงิน เหรียญดวงดีนะครับเหรียญดวงดี ดวงดีสมชื่อ หนึ่งสองแปดห้านะครับนี่ครับนี่โค้ดครับตึงอย่างนี้ครับ ตึงแบบนี้เลยพระแท้ตึงแบบนี้เลย เหรียญนวะนะครับเหรียญเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ เหรียญดวงดีนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทจัดสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับซีลเดิมเลย ซีลเดิมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับนี่ครับกล่องแบบนี้นะครับนี่โอเค โอเคนะครับแล้วผมจะอ่านทวนให้นะครับอ่านทวนให้พี่แป๊บนึงนะครับ เหรียญทั้งหมดนี้ที่เห็นนะครับเป็นเหรียญดวงดีนะครับเป็นเหรียญชื่อดวงดีนะครับเป็นเหรียญดวงดีเป็นเหรียญเป็นมงคลกับชีวิตนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับจัดสร้างวัดพระธาตุหมื่นหินปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ เป็นเกจิชื่อดังแห่งภาคอีสานหนึ่งรูปนะครับพิธีใหญ่นะครับปลุกเสกสุดเข้มขลังนะครับหกวาระใหญ่นะครับนี่หกวาระใหญ่นะครับปลุกเสกหกวาระใหญ่และสามวาระพิเศษนะครับสามวาระพิเศษนะครับปลุกเสกณอุทยานหลวงปู่ทวดนะครับ ปลุกเสกณอุทยานหลวงปู่ทวดนะครับปลุกเสกณอุทยานหลวงปู่มหาศิลานะครับปลุกเสกกลางทะลือทะเลนะครับปลุกเสกกลางสะดือทะเลนะครับ ห้องโถงใหญ่มังคลานะครับหรือวัดเล่งเหน่งยี่นะครับเยาวราชนะครับ เสาห้าพิธีเสาห้านะครับไหว้ครูปีหกเจ็ดนะครับ พิธีเสาห้าไหว้ครูปีหกเจ็ดและอีกสามวาระพิเศษนะครับเจ็ดวัดโบสถ์นะครับวัดสุทธสุทาวาสนะครับวิปัสสนานะครับแปดวัดนาคปกภาษีเจริญนะครับวัดเก้านะครับวัดคอหงนะครับหาดใหญ่นะครับ มวลสารเหรียญดีนะครับ นอกจากพุทธคุณแล้วยันดวงด้านหลังครับเป็นยันดวงบอกถึงดวงดีนะครับมีแต่โชคลาภนะครับฐานะการเงินมีคนรักใคร่เมตตานะครับดวงดีเป็นเหรียญที่สำคัญไม่ควรมองข้ามนะครับเพราะดวงดีสมชื่อนะครับทั้งเมตตามหานิยมมหาอำนาจบารมีเสริมบารมีนะครับ ชะตาชีวิตที่ดีโชคลาภนะครับการงานเจริญรุ่งเรืองคลาดแคล้วปลอดภัยนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับเหรียญดวงดีนะครับนี่ครับหลวงปู่มหาศิลาครับมีหลายเนื้อนะครับ มีหลายเนื้ออยากได้เนื้อไหนนะครับก็ ราคาก็แตกต่างกันไปนะครับ มีอยากได้เนื้อไหนราคาก็แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็ ร้านร้านพระเครื่องดวงดีนะครับยินดีนะครับ ยินดีแบ่งปันและรับยินดีแบ่งปันนะครับ ยินดีแบ่งปันและบริการนะครับบริการแบ่งปันพระเครื่องและก็ประกันพระแท้ให้นะครับ นี่ครับมีหลายเนื้อนะครับ ยินดีแบ่งปันประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับนี่ครับสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับร้านพระเครื่องดวงดีครับยินดีให้บริการนะครับช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับแป๊บนะครับ ช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หก เจ็ด สอง ศูนย์นะครับช่องทางการติดต่อร้านพระเครื่องดวงดีนะครับยินดีให้บริการนะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับร่ำรวยเงินทองครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ